มนุษย์ไฟฟ้าอัศวินพิทักษ์โลก ตอนที่ 8 โรงไฟฟ้าถ่านหิน
เอ๊ะ กองหินสีดำๆนี่มันคืออะไรคะพ่อ
เขาเรียกว่าถ่านหินจะแองจี้ มันสามารถนำมาผลิตไฟฟ้าให้เราใช้ได้ด้วยนะ ที่แองจี้เห็นอยู่นั่นน่ะ เขาเรียกว่าถ่านหินลิกไนท์พบมากที่สุดที่แม่เมาะ จังหวัดลำปาง
ใช่แล้วครับ แต่ถ่านหินไม่ได้มีแค่ลิกไนท์นะครับ ยังมีอีกหลายชนิดได้แก่ พีท ซับบิทูมินัส บิทูมินัส และแอนทราไซต์ แต่สำหรับประเทศไทยถ่านหินที่เราใช้ผลิตไฟฟ้ามีอยู่ 3 ชนิดด้วยกันครับ เริ่มจากที่เราสามารถผลิตได้เองในประเทศ นั่นก็คือลิกไนท์และที่นำเข้าจากต่างประเทศคือซับบิทูมินัสและบิทูมินัส แล้วเราเอาถ่านหินมาผลิตไฟฟ้าได้ยังไงคะ เรื่องนี้ต้องให้ดร.อีเป็นผู้อธิบายเลยครับ
เรามีการนำถ่านหินมาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า โดยใช้ความร้อนจากการเผาไหม้ของถ่านหินไปต้มน้ำให้ร้อน พอน้ำเดือดก็จะกลายเป็นไอน้ำ และไอน้ำนี่แหละที่จะไปปั่นกังหันไอน้ำซึ่งต่อเข้ากับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาให้เราใช้
แล้วแองจี้รู้ไหมจ๊ะว่าทำไมเราถึงนำถ่านหินมาผลิตไฟฟ้า ทำไมล่ะคะคุณมนุษย์ไฟฟ้า ถ่านหินเนี่ยถือว่าเป็นเชื้อเพลิงที่หาง่ายและมีปริมาณสำรองมาก มีให้เราใช้ได้กว่า 200 ปีเลยนะ อีกอย่างราคาก็ถูกกว่าเชื้อเพลิงชนิดอื่น และเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีถ่านหินสะอาดมาช่วยทำให้ปลอดภัยไร้กังวลทั้งต่อคนและสิ่งแวดล้อมเลยนะครับ ว้าว <laughs> ดีจังเลยขอบคุณนะคะ